สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่ร้านอาหารครับกลางแจ้งครับ มา บ้านนาคาเฟ่หรือเปล่าครับผม ไป
เป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไป เมื่อรักจะสั่นเท่าไร รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นเพียงเงา เป็นเพียงแค่ของที่ทำ เป็นแค่ของที่ทำ
หวาน ว่าคันได้ปีไปท่านจะขาย หรือหวาน หวานมันไม่ได้ปั้นกับว่าอย่างก็ว่าเสีย คนงามย่างไทยตัว
พี่คะไปตรงไหนแล้วพ่อ
ไปไหน
นู่นน่ะ
ไปพ่อพาไปดู
รู้สึก
ครับไม่เดินครับ ทางเดินครับผม มันมีไฟไหมเนี่ย ตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับผม <laughs> ไว้เอานกออกมาเด่นน้ำเนาะ
พ่อครับ ขึ้นไปตรงนั้นนะพ่อ
ตอนนี้ร้อนมากเลยครับผม คนถ่าย เหงื่อแตก
ถ่ายไม่ได้วะต้า ต้องดูเต็ม
มันย้อนแสงอ่ะ มันย้อนแสง มันแดดแห้งหด
ต้าตรงนั้น
เดี๋ยวพ่อพาไปดูรถอ่ะ เมืองรถเก่าครับ มีสามล้อด้วย
ตัวอะไร
หันหน้ามากินข้าว
โอ้ย ยากเนาะสูงมันร้านไงเนาะ
มันเป็นม้าน้ำ
กินหน่อยสิผักนะเตอร์
มันหยุด กินดู
เออกินผักมันไง
เขาเนี่ยเขาใหญ่นี่
อะไรไงเหรอ
เขาไปกิน ร้านอาหารเขาเขาไปสวน
อันนี้ใหญ่หรือเปล่าบ่มีหมูติตรงนี้
บัว
ไม่
ไม่อยากได้กินไม่อยากได้พาเผากลมๆมันคืออะไร
อยู่บ้านเนี่ยเดียวผู้ขี่มอไซค์เป็น
มันคือบัว มันบัวอะไรปลาเผา
ปลาเผา
ยัง
พี่พี่อัน เอาข้าวผัดแต่บ่ใช่ผัก
เฮ้ยมีหมูด้วย อืมข้ามีหมู
จาน
จาน
แม่จ๋า
น้อยๆนะ
จานหน่อยนะจานน้อยๆจานแบบ
แม่จ๋า แม่จ๋า
มีหอยเชลล์ด้วยมีหอยแมงภู่ครับ
เอาน้ำ เอาน้ำไปน้ำแล้วก็
อ้าวกินเลยลูกอ่ะ
นะ
มีปลาใช่ไหม
จับก็ตก นอนที่บ้าน
ไอตา ให้พอถุงเข้าไปเตอร์ใส่ปลาไปให้หมาเนี่ย
โอ้ยเขาจะมองให้หรอก
คลิปนี้จบไปแค่นี้ครับผม
ต้องไปมันจะไป ไม่ต้องจะไปไหน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม